โฮจิมินห์เทรน บันทึกลับนักรบไทย ตอนที่สอง ขอขอบคุณข้อมูลจากคอลัมน์อันเจียกแม โดยอภิญญาตะวันออก ในมติชนสุดสัปดาห์ ฉบับที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากภารกิจตามหาโฮจิมินห์เทรน กับหน่วยงานลับ ซี ไอ เอ ตอนที่หนึ่งที่ผ่านมา ขอเปลี่ยนหัวข้อเป็นโฮจิมินห์เทรน บันทึกลับนักรบไทยตอนที่สอง เพื่อให้เข้ากับเนื้อหาในตอนนี้ ซึ่งเป็นที่ทราบดีว่านี่คือปฏิบัติการระหว่างไทยอเมริกัน ซึ่งเป็นภารกิจอันประหลาด กล่าวคือร่วมกันรบกับศัตรูที่อยู่นอกมาตุภูมิประเทศตน และเป็นหลักฐานต้นๆที่บ่งชัดว่าไทยหวาดกลัวลัทธิคอมมิวนิสต์ที่เวียดนามเหนือมากเพียงใด แต่เชื่อไหมในขั้นตอนของ mission นั้นกลับอยู่ภายใต้ของ ซี ไอ เอ ซึ่งมีหน่วยบัญชาการที่เมืองปากเซ ลาวใต้ ส่วนทีมที่ถูกส่งไปลงทางหลวงศรีหนุพนมเปญ ศรีหนุวิน หรือเมืองกำปงโสมเวลานั้น ทำให้ทราบว่าเวียดกงได้แฝงตัวอยู่ในกัมพูชานานแล้ว แต่เสียดายที่ข้อมูลของหน่วยลับไทยไม่ปรากฏหรือกล่าวถึง นอกจากสมรภูมิที่ชื่อว่าโฮจิมินห์เทรน แต่แล้วเหตุการณ์ของความระทึกก็มาถึง หลังเดินป่าราวห้าวัน ทีมแบมบูก็พบหลักฐานที่ข้าศึกทำตกไว้ไม่ไกลจากจุดลาดตระเวน แต่แล้ววันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบ หน่วยแบมบูก็พบหน่วยทหารเวียดมินเป็นครั้งแรก และที่จดจำคือ พวกเขาแต่งเครื่องแบบ สวมหมวกโล่มีดาวแดง มีอาวุธเดินตามกันมาประมาณหนึ่งหมู่ ก่อนจะพบว่าพวกเขาประจันหน้ากับข้าศึกแปลกหน้าคือ แบมบูหนึ่ง ที่ยืนห่างออกไปราวเพียงหนึ่งเมตรเศษ หยุดทันใดนั้น แบมบูก็แหกปากลั่น เพื่อบอกพรรคพวกที่เดินแบกปืนตามมาข้างหลัง พวกเขาต่างก้มหน้า พอได้ยินเสียงเท่านั้นต่างหยุดเดินเรียงกันเป็นตับ ให้ตายเถอะ พลันวินาทีอันฉุกละหุกก็บังเกิด เมื่อหนึ่งและสองแบมบูทีม พากันเหนี่ยวปืนอัตโนมัติไปยังพิกัดข้าศึก จากนั้นการช่วยกันระดมยิงกันอย่างหูดับตับไหม้ของพรรคพวกที่เหลืออีกห้านาย ก็ดังตามมาภายในไม่เกินห้านาที ก็ใช้กระสุนไปทั้งสิ้น หกสิบ นัด ส่วนคนที่เหลือไปเช็คแผนที่นั้น เมื่อได้ยินเสียงปืนก็วิ่งกลับมา แบมบูสองบอกหัวหน้าแบมบูให้ถ่ายรูป และแบมบูหนึ่งก็ไปตัดหูฝ่ายข้าศึก แบมบูสองไปช่วยเก็บสรรพวุธ ก่อนจะรีบถอนตัวด้วยการวิ่งขึ้นเขา ราวสิบนาทีต่อมา เสียงปืนของฝ่ายข้าศึกก็ดังตามมา คาดการว่าพวกเขามีกำลังพลไม่ต่ำกว่าหนึ่งหมวดพอเป็นฝ่ายถูกไล่ล่าแบมบูหนึ่งก็ตกใจถึงกับเป็นลมสลบไป เมื่อปฐมพยาบาลฟื้นขึ้นมา ก็สิ้นเรี่ยวแรงไม่อาจเคลื่อนตัวต่อไปได้ แบมบูหนึ่งขอร้องทีมทั้งหมดให้ทิ้งตนไว้และให้ทุกคนหนีไปก่อนที่ข้าศึกจะตีวงพื้นที่โอบล้อมเข้ามาทั้งหมดจึงตัดสินใจสละสัมภาระในเป้ใหญ่เพื่อความคล่องตัวหลบหนีมีแต่เป้เล็กซึ่งเป็นเครื่องมือสื่อสารและอาวุธเท่านั้นที่ติดหลังแบมบูหนึ่งที่ถึงกับช็อกแต่เพื่อนๆไม่ได้ทิ้งช่วยกันสะพายปีกอย่างทุลักทุเลขณะหลบหนีแต่ที่ลืมไม่ได้คือสิ่งที่แบมบูหนึ่งได้ซุกมาในกระเป๋ามันคือใบหูทั้งสามของทหารเวียดกง ทีมกองบัญชาการบก.ปากเซรับแจ้งข่าวร้ายและรับปากว่าจะไปรับพวกเขาในวันรุ่งขึ้นวันพรุ่งนี้และบอกทีมว่าให้พยายามหลบเลี่ยงข้าศึกและปฏิบัติหน้าที่ต่อไปพลันคำกล่าวที่ว่านักรบไทยมีจิตใจแน่วแน่ก็ดังก้องเข้ามาหรือว่าพวกเขาจะถูกลอยแพเมื่อหนีขึ้นเนินเขาการติดต่อกับแทงโก้กองบัญชาการ ที่วิทยุแจ้งว่าจะหาเฮลิคอปเตอร์มารับทีมวันพรุ่งนี้แต่ดีใจไม่นานก็พบว่าฐานปฏิบัติการชั่วคราวที่พวกเขาทิ้งไป สองถึงสาม วันก่อนหน้าได้ตรวจพบสิ่งบอกเหตุที่ไม่น่าไว้วางใจพวกเขาจึงเดินทางต่อไปยังเนินเขาป่าหญ้าคาเพื่อหลบตัวพักและเป็นที่กลบฝังเสบียงอาหารแต่พอตกกลางคืนกลับต้องผจญกับฝนห่าใหญ่และทากจำนวนมากทุกคนต่างนอนไม่หลับ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบ ทีมแบมบูสองนายออกไปหาที่ลงเฮลิคอปเตอร์ซึ่งห่างชายป่าไปราว สองร้อย เมตรแต่เพียงไม่นานก็ได้ยินเสียงปืนตามมาทำให้ทั้งสองนายพลัดหลงจากทีมซึ่งหนึ่งในนั้นคือผู้เขียนบันทึกแต่ในที่สุดทั้งหมดก็หากันเจอและเล่าถึงเหตุการณ์ที่ทหารเวียดมินพบร่องรอยฝ่ายตนเมื่อเงยหน้าขึ้นก็เห็นปืนที่เล็งมาด้วยความตกใจข้าศึกก็พากันวิ่งหนีลงเขาคนละทิศคนละทางคาดว่าข้าศึก ห้าถึงหก นายน่าจะบาดเจ็บล้มตายจากที่พบรอยเลือดและเครื่องสนามเมื่อรายงานไปปากเซ บก.ทิมรับปากว่าจะส่งเฮลิคอปเตอร์มารับกลับกองบัญชาการแบมบูทุกนายรู้สึกอุ่นใจและตัดสินใจไม่ลงเขาแม้จะอันตรายแต่อากาศโฮจิมินห์เทรนจะสลับไปมา กลางวันร้อนสุดและกลางคืนหนาวจัดและบางครั้งก็มีฝนจนเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีก็ได้รับข่าวร้ายทำลายขวัญวันนี้เฮลิคอปเตอร์ไม่สามารถมารับทีมได้ทุกคนเหมือนถูกหักหลังโกรธแค้นบางคนถึงกับลั่นว่าจะกลับไปสังหารและเปลี่ยนเป้าหมายจากเวียดมินเป็นทิม หรือ ซี ไอ เอ ที่พวกเขารู้สึกหนแล้วหนเล่าเหมือนถูกหลอกใช้ ด้วยถ้อยคำรุนแรง หัวหน้าทีมแบมบูตัดสินใจวอไปหาบก.ปากเซ ระบายด่าทอสบถความรู้สึกที่พวกตนถูกทอดทิ้งอย่างไม่นำพา ทีมบก.วิทยุแจ้งให้พวกเขาหาพิกัดฐานใหม่ ที่ต้องใช้เวลา สามถึงสี่ วัน และอาจไม่รอดหากยังอยู่ในดงข้าศึก กำลังพลทุกคนเสียขวัญ ไม่มีกำลังใจ ยอมตายทุกคน โดยไม่เคลื่อนที่ไปตามพิกัดที่กำหนดให้ นั่นคือคำตอบของทหารป่าไทย ภายใต้บัญชาการของ ซี ไอ เอ และเราคงจินตนาการได้ว่า ทำไมรัฐบาลไซ่ง่อน ทหารเวียดนามใต้จึงต่อต้านกองบก.กลาง ที่กุมโดย จี ไอ อเมริกัน และพ่ายแพ้สงครามในที่สุด ศุกร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ทีมทั้งหมดขึ้นไปบนป่าหญ้าคาตามที่เฮลิคอปเตอร์แจ้งว่าจะมารับ เมื่อเจอรี่กรีนสองลำปรากฏตัว พวกเขาจึงโยนระเบิดควัน บนเฮลิคอปเตอร์มีทหารอเมริกันสองนาย แบมบูทั้งเก้านายได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์สำเร็จ เมื่อมองลงไปด้านล่าง เห็นเวียดกง ทหารเวียดนามเหนือกระจายตัวอยู่ทั่วไปเป็นหย่อมๆ ทำให้นึกสยองว่าถ้าไม่อพยพด้วยวิธีนี้ ไม่ช้าพวกทีมแบมบูคงถูกล้อมปราบ เฮลิคอปเตอร์ยังคงบินวนอยู่เหนือช่องเขาโฮจิมินห์เทรน ราวหนึ่งชั่วโมง จึงลงจอดที่สนาม พี เอส หนึ่งหกห้า ทีมแบมบูทั้งหมดเมื่อก้าวลงจากเฮลิคอปเตอร์ พวกเขากลับเซอร์ไพรส์เมื่อพบว่า บก.ทิมและหัวหน้าทหารไทยนายหนึ่ง ยืนรอต้อนรับพวกเขาที่นั่น จากโกรธแค้นแน่นใจไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้ กลับกลายเป็นน้ำตาไหลพรากด้วยความซาบซึ้ง นั่นคือหน่วยแบมบู พร้อมกับความลับที่ตามมาจากค่ายลับบนเขาแห่งนั้น ซึ่งมีชื่อว่า พี เอส หนึ่งหกห้า ซึ่งเคยเป็นหน่วยฝึกทหารเวียดนามใต้ในการทำภารกิจโฮจิมินห์เทรน เยี่ยงเดียวกับหน่วยทหารไทย น่าเสียดายที่ไม่มีพิกัดระบุภูเขาลับลูกนั้น พี เอส หนึ่งหกห้า กระนั้นก็ทำให้เห็นภาพว่าแนวทางที่กองทัพอเมริกันพยายามต่อสู้กับศัตรูเวียดกง คอมมิวนิสต์ ซึ่งเมื่อเห็นพื้นที่และสมรภูมิของการต่อสู้แล้ว แม้ จี ไอ จะได้เปรียบจากยุทธวิธีลำเลียงทางอากาศ โดยมีไทย เวียดนามใต้ ทำหน้าที่เป็นทหารรับจ้างในภารกิจพิเศษนั้น พลันค่ำคืนแห่งการพบปะเลี้ยงต้อนรับเป็นขวัญกำลังใจ ด้วยสุราอาหารสุดพร้อม เสบียงพิเศษที่เป็นภารกิจต่อไปอย่างยากจะลืมเลือน แบมบูทั้งเก้านายรู้สึกซาบซึ้งใจในโอกาสอันยากที่จะพบปะนั้น พวกเขาฮึกเหิมที่จะกลับไปทำภารกิจลับอีกครั้ง ให้สำเร็จด้วยความรู้สึกที่มุ่งมั่น แม้จะรับรู้แล้วว่า ในบรรดาหน่วยลับที่ฝึกจาก พี เอส หนึ่งหกห้า จำนวน สี่สิบ ทีม ที่ส่งไปเฝ้าตรวจเส้นทางโฮจิมินห์เทรนแห่งนี้ พวกเขาต่างประสบหายนะ ถูกกวาดล้าง บาดเจ็บ ล้มตาย และถูกจับเป็นเชลย บางทีมนั้นถึงกับถูกข้าศึกที่ใช้วิธีเผาป่าไล่ล่า จนกระโจนจากหน้าผาลงไปตาย ความล้มเหลวของทหารรับจ้างเวียดนามใต้จากภารกิจนี้ ในที่สุด ซี ไอ เอ ก็หันไปฝึกการรบแบบกองโจรของทหารไทยทั้ง ห้า ทีม รวมทั้งหน่วยแบมบู ก่อนที่พวกเขาจะถูกส่งขึ้นเครื่องบินปอตเตอร์ จากฐาน พี เอส หนึ่งหกห้า เพื่อบินสู่ฐานล่าเสือที่ห่างไปราวหนึ่งชั่วโมง โดยที่พวกเขาไม่ลืมจะมอบที่ระลึกให้หัวหน้าทีม ซึ่งมันคือใบหูทั้งสามของทหารเวียดกง